โดนะจึงไม่รู้แล้วเมื่อไรอยู่จะมีใจ ไม่มีใครเรามามีเรามา เอามาสิมาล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 าไม่ชอบใครเรามาชอบเรามา เอามาสิมาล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 าไม่มีแฟนเราเป็นแฟนเรามา เอามาสิมาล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 า
เฮ้ยเธอจ้าเธอ คนนั้นของเธอ
เป็นฉันได้ไหม เฮ้ยเธอจ้าเธอ ยิ่งรู้จักเธอ ยิ่ง love ยิ่งไหล วันนี้ไม่พร้อมเป็นแฟนจะขอ stand by รอ วันไหนที่ยอมเป็นแฟนจะไป stand by รอ วันนี้ไม่พร้อมเป็นแฟนจะขอ stand by รอ วันไหนที่ยอมเป็นแฟนจะไป stand by รอ
พลอละมุน
พลอละมุน
พระเจ้าประคุณรุนช่อง
พระเจ้าประคุณรุนช่อง
ยิ่งส่องยิ่งเพ้อ
ใจ ละลาย ละมุนละไม คล้ายพระเอกเกาหลี
มองตรงแล้วเหมือนกงยู
ติ่งหูมันพักซอจุน
ปางเหมือนลีมินโฮ
กล้ามโตเหมือนฮยอนบิน
มีรอยยิ้มคิมสูฮยอน
น่ารักเหมือนพักโบกอม
คนตาเธองอนงอนเหมือนคนตาชาอื่นอูอยากบอกให้รู้ ว่า love you จังๆอยากตะโกนดังๆว่าสุราเฮโย
ขาจะไม่ตึงแขนจะไม่ตึงหัวจะไม่ตึงหูจะไม่ตึงขาจะไม่ตึงแขนจะไม่ตึงหัวจะไม่ตึงหูจะไม่ตึง แต่แตรตึงตึงตะตะละตะตึงตึงตะตะละตะตึงตึงตะตะละตะตึงตึงตึงตะแตรตึงตึงตะตะละตะตึงตึงตะตะละตะตึงตึงตะตะละตะตึงตึงตึง
อย่ามัวแต่อึ้ง
อย่ามัวแต่อาย
เอามาวาดลวดลาย
เอามาใส่ดึงดึงอย่ามัวแต่ซึม
อย่ามัวแต่แซดออกมาแต่แล แตรตึง
ครับผมก็ขอฝากเพลงแตรตึงนะครับของพวกเรา 6 คนไว้ด้วยนะครับ ติดตามได้ทุกแพลตฟอร์มทุกสตรีมมิ่งเลยนะครับผม เอาด้วยนะครับ
เย้
เย้